สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่แดงพามาไหนที่ไหนเนี่ย หลายคนนะ พี่แดงพามาที่สวนนะ พามาเก็บผักที่สวนนะคะ ผักเสี้ยนที่สวนแล้วก็เก็บผักที่พี่แดงปลูกไว้ที่สวน ดูบรรยากาศรอบๆ เริ่มเขียวนะ จีแล้วนะทุกคนนะ จ้าวันนี้เราไปเก็บผักกันเลย ทุกคนมาเก็บกันเลย เห็นไหม ในต้นยังอ่อนๆอยู่เลยเนาะเพื่อนๆ เก็บคราวนี้พี่แดงจะไม่ไปดองนะคะไม่ไปดองนะพี่แดงจะเก็บไปต้มนะคะจิ้มน้ำพริกนะคะทุกคน ลองดูหลายๆอย่างเนาะ ลองดูหลายๆแนวเนาะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรเนาะ เคยเห็น garlic นะคะ garlic mustard เนาะคิดว่านะ เก็บให้เพื่อนๆดูสักนิดนึงนะ ผักอะไร ที่สวนพี่เองนี่แหละ พี่ไม่ต้องไปหาไกลนะ <laughs> พี่ขี้เกียจเดิน <laughs> แค่ปีนเขาขึ้นมาถึงสวนนี่ก็ เหงื่อ ไอหอบแล้วนะ ถ้าให้ไปวิ่งเนี่ยตามเขาขึ้นเขาหาไม่เอานะ <laughs> เห็นไหมทุกคนสวยไหมสวยไหม อันนี้มันเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสีแดงนะสีแดงจะมีสีขาวนะ ต้นมันอันนี้ต้นมันออกแดงๆมันจะมีสีขาวนะอีกชนิดหนึ่งนะมันก็คล้ายๆกันนี่แหละเพื่อน มาทุกคนเราเก็บผักเสี้ยนต่อเลย วันนี้จะเก็บ ก็คงเก็บไม่หมดหรอกเพราะว่า กินไม่หมดนะ ที่สวนเล็กก็มีนะคะอีกสวนหนึ่งก็มีนะพี่แดงก็ปลูกไว้นะ ปลูกไว้ กอหนึ่งนะ ไม่อยากให้มันออกดอก เยอะเดี๋ยวมันขยายพันธุ์ เพราะว่ามันจะไม่มีที่ปลูกผักเนาะ ให้มันแตกกอเอาก็พอเนาะ ทุกคนสวยนะ ต้นยังงาม เนี่ย ต้น garlic mustard เนาะภาษาอังกฤษเนาะภาษาสเปนพี่ไม่รู้จักหรอก ฝรั่งเขาไม่กิน <laughs> เห็นไหมสวยไหมสวยไหมสวยไหมทุกคนเห็นไหม พี่ก็เก็บประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่เก็บเยอะนะเพราะว่ากลัวกินไม่หมดเนาะ แล้วเก็บมาประมาณนี้ ไว้เก็บวันหลังบ้างเนาะ นี่เป็นต้นหอมเมื่อปีที่แล้วเพื่อนๆที่พี่แดงมาปลูกไว้เนาะแล้วก็ ไม่ได้เก็บนะเห็นไหมมันงอกขึ้นมา มันงอกเป็น3ต้นอย่างงามเลยเนาะ แต่พี่แดงก็ถอนนะเพราะว่า ถอนไปกินเนาะ ยังไงถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องแยกปลูกไง หรือไม่แยกดีกว่าเอาไปกินดีกว่าเนาะง่ายดี เพราะว่ามีปลูกแล้วเนาะ นี่เป็นต้นกะหล่ำนะคะกะหล่ำปลีเมื่อปีที่แล้วนะออกดอกแล้วพี่แดงก็จะเก็บไปกินเหมือนกันนะไม่เก็บไว้นะ มี2ต้นยังงามเลยเห็นไหม ดอกกำลังอวบๆเลยเห็นปะ วันนี้พี่แดงก็ได้ ผักประมาณนี้นี่ต้นผักเสี้ยนฝรั่งนะ อันนี้เป็นต้นเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยต้นเนี้ย ที่นี่เขาเรียกบล็อกโคลีเนาะบล็อกโคลีแบบว่าดอกอ่ะ อย่างเงี้ย ตอนไปซื้อเขาถามเขาว่าต้นอะไรเขาบอกบล็อกโคลีนะพี่ก็บอก พี่ก็บล็อกโคลีกับเขาเนาะ ไอ้นี่เป็นต้นนะ ไอ้นี่กระหล่ำปลีนะดอกกระหล่ำปลีจ้ะ จ้าวันนี้ก็ bye bye นะคะทุกคนสวัสดีจ้า